สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับ Safety Breaker แบบ สอง พี หนึ่ง อี กันครับ ซึ่ง Safety Breaker ในคลิปนี้นะครับก็จะมีคุณสมบัติในการตัดวงจรเมื่อเกิดไฟฟ้าลัดวงจร และตัดวงจรเมื่อเกิดการใช้กระแสไฟฟ้าเกินครับ และเราจะมาดูส่วนประกอบภายในของ Safety Breaker แบบ สอง พี หนึ่ง อี กันด้วยครับ Safety Breaker นะครับก็จะเป็นเบรกเกอร์ที่ใช้ในการตัดและต่อวงจรไฟฟ้าครับ โดยนิยมติดตั้งก่อนเข้าเครื่องใช้ไฟฟ้าเพื่อเน้นความปลอดภัยในการใช้งาน หากเกิดความผิดพลาดของวงจรไฟฟ้า เช่น เกิดไฟฟ้าลัดวงจร short circuit หรือเกิดการใช้กระแสไฟฟ้าเกิน overload Safety Breaker นะครับก็จะตัดวงจรไฟฟ้าครับ โดยจะใช้หลักการในการสั่งตัดวงจรแบบ Thermal Trip ในการสั่งปลดกลไกภายในของเบรกเกอร์โดย Safety Breaker แบบ สอง พี หนึ่ง อี นะครับ ที่ขั้ว L ของเบรกเกอร์ก็จะถูกติดตั้งแผ่น bimetal ไว้ครับที่ Safety Breaker นะครับ ผู้ผลิตก็จะระบุว่า Safety Breaker ตัวนี้เป็นแบบ สอง พี หนึ่ง อี ครับ ซึ่ง สอง พี ก็คือ สอง โพลนะครับ ก็คือเบรกเกอร์ตัวนี้จะตัดและต่อวงจรที่ขั้ว L และ N พร้อมกันครับที่ขั้วบนซ้ายของเบรกเกอร์นะครับก็จะเป็นขั้ว L ทางด้านไฟเข้าครับ และขั้วด้านล่างซ้ายก็จะเป็นขั้ว L ทางด้านไฟออกของเบรกเกอร์ครับ ซึ่งจะมีตัวอักษร L กำกับไว้ครับ เช่นกันนะครับที่ขั้วบนขวาของเบรกเกอร์ก็จะเป็นขั้ว N ทางด้านไฟเข้าครับ และขั้วด้านล่างขวาก็จะเป็นขั้ว N ทางด้านไฟออกของเบรกเกอร์ครับ ซึ่งจะมีตัวอักษร N กำกับไว้เช่นกันครับเมื่อเปิดฝาเบรกเกอร์ออกมานะครับที่ขั้ว L ก็จะมีขั้วต่อไฟและแผ่น bimetal ติดตั้งอยู่ครับ ที่ปลายด้านหนึ่งของ bimetal นะครับ ด้านหนึ่งก็จะถูกเชื่อมต่อด้วยสกรูกับชุดปลดกลไกและก้านโยกของเบรกเกอร์ครับและที่ bimetal นะครับก็จะเชื่อมต่อด้วยสายทองแดงต่อสายออกไปยังขั้ว L ทางด้านไฟออกของเบรกเกอร์ครับ ส่วนที่ฝั่งขั้ว N นะครับก็จะมีแค่ขั้วต่อไฟเท่านั้นครับ จุดนี้นะครับก็คือขั้วต่อไฟครับ มีไว้เพื่อเปิดวงจรและปิดวงจรครับ และจุดนี้นะครับก็คือ bimetal ครับ ซึ่งปลายด้านหนึ่งนะครับก็จะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการปลดกลไกของเบรกเกอร์ครับ และที่ bimetal นะครับก็จะเชื่อมต่อด้วยสายทองแดง ต่อสายออกไปยังขั้ว L ทางด้านไฟออกของเบรกเกอร์ครับ ส่วนฝั่ง neutral นะครับก็จะมีขั้วต่อไฟที่มีไว้เพื่อเปิดวงจรและปิดวงจร และถูกเชื่อมต่อมายังขั้ว N ทางด้านไฟออกครับ Safety Breaker แบบ สอง พี หนึ่ง อี นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าแผ่น bimetal นั้นก็จะถูกติดตั้งอยู่ที่ขั้ว L เท่านั้นครับ ส่วนขั้ว N นะครับก็จะไม่ได้ติดตั้งแผ่น bimetal เหมือนอย่างขั้ว L นะครับ ในสถานะที่เบรกเกอร์ off อยู่นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าขั้วต่อไฟทั้งขั้ว L และขั้ว N นั้นก็จะเปิดวงจรอยู่นะครับ และเมื่อ on breaker ขึ้นนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าขั้วต่อไฟก็จะปิดวงจรทั้งขั้ว L และขั้ว N ครับ ก็จะทำให้ขั้วทางด้านไฟเข้านั้นถูกเชื่อมต่อกับขั้วทางด้านไฟออกครับ โดยหลักการทำงานของการปลดวงจรของ Safety Breaker โดยอาศัยความร้อนหรือที่เรียกว่าแบบ Thermal Trip นะครับ ก็จะใช้แผ่นโลหะ สอง แผ่นที่มีค่าสัมประสิทธิ์ในการทนความร้อนไม่เท่ากัน มาประกบกันเรียกว่า bimetal ครับ เมื่อมีกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่าน bimetal นะครับ ก็จะเกิดความร้อนสะสมอยู่ที่ bimetal นะครับ ในกรณีที่กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน bimetal สูงถึงค่าที่กำหนดไว้ แผ่น bimetal นะครับ ก็จะเกิดการโก่งตัวโค้งงอ และไปผลักกับกลไกการปลดวงจรของเบรกเกอร์ ขั้วต่อไฟทั้งขั้ว L และขั้ว N นะครับ ก็จะเปิดวงจรออก เพื่อตัดระบบไฟฟ้าออกครับ และนี่นะครับก็คือการปลดวงจรโดยอาศัยความร้อนแบบ Thermal Trip ใน Safety Breaker แบบ สอง พี หนึ่ง อี ครับ ตัวอย่างการเดินสายนะครับ เราก็จะเดินสายลายและสาย neutral มายังขั้ว L และขั้ว N ทางด้านไฟเข้าของเบรกเกอร์ครับ และเดินสายลายและสาย neutral นะครับ ออกจากขั้ว L และขั้ว N ด้านไฟออกของเบรกเกอร์ ไปยังขั้ว L และขั้ว N ของโหลดครับ ส่วนสาย ground นะครับ ก็จะเดินสายกาวจาก ground bar ในตู้ไฟฟ้า มายังขั้ว G ของโหลดครับ หวังว่าเนื้อหาของ Safety Breaker แบบ สอง พี หนึ่ง อี ในคลิปนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์และเป็นแนวทางในการติดตั้งในงานของเพื่อนๆได้นะครับ